ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมาหาลุงแถวสวนลุมอีกแล้วนะครับลุงบอกมาก็ดีเลยหนูลุงฝากร้านแป๊บนึงขอปั่นจักรยานไปส่งของนะครับแล้วดูร้านลุงนะครับนะครับเครื่องเขาก็มีประมาณนี้นะครับมีไส้กรอกยี่สิบไม้ลูกชิ้นอีกสิบไม้นะครับทางร้านลุงนะครับผมหันไปก็เจอน้องแล้วนะครับฝรั่งกระโบมือยูมาดูแมวน้ำหรือยูจะโดนลงไปไหมผมบอกผมไม่เอาดูอย่างเดียว แล้วเขาก็ล่องไปหลังร้านลุงนะครับแล้วลุงก็มาพอดีโอ้โหเหมือนมองตารู้ใจนะครับเขาขึ้นมากินอาหารที่ลุงให้แบบนี้นะครับก็บอกลุงนะครับเอาส้มตำดีกว่าลุงลุงก็กระชอกพริกลงไประแวงเนาะโอ้ยชูรสนะกระชอกไปหนึ่งช้อนเต็มตำให้เข้ากันแบบนี้ใส่ม้าสีแดงลงไปนะครับแล้วก็มะนาวลุงหั่นแบบนี้ใส่ทั้งเปลือกลงไปแล้วน้ำตาลปี๊บลุงนึกว่าหินป่าซ้อนะโอ้ยลุงงัดลุงแงะกว่าจะออกแล้วอากาศก็เย็นกระชอกลงไป น้ำปลาร้าอีกหนึ่งทัพพีนะครับหักถั่วฝักยาวใส่ลงไปแล้วก็ใส่แตงลงไปนะครับนะครับก็มาใส่เส้นมะละกอลงไปนะครับแบบนี้แล้วก็ขนมจีนลงไปลุงเป็นคนทำอะไรที่รวดเร็วนะครับใส่เคยลงไปนะครับปิดท้ายด้วยถั่วลิสงนะครับแล้วก็มาตำให้เข้ากันดูลีลาอันเฟี้ยวฟ้าวลุงก็ตำแรงจริงๆนะครับโอ้ยหลังคาสะเทือนเรือนลั่นนะครับกลับมานะครับลุงมาเกาะเสานะครับลุงบอกชิปกระเดวมีสองพี่น้องขายของในคลองเข้ามาแล้วลุงโอ้ยลุงบอกไอ้หนุ่มเองเชื่อใจลุงไหมลุงมีคาถาดีเดี๋ยวลุงจะจัดการให้ดู ลุงผมว่าลุงออกมาดีกว่า ตอนนี้มันจะจัดการลุงแล้วโอ้ยจะเป็นผู้ประสบภัยนะกินส้มตำขูดสากแปดทีลุงรีบตักส้มตำให้ผมดีกว่านะครับนี่ตักแบบนี้นะครับก็แค่สามสิบบาทนะครับบอกได้คำเดียวส้มตำร้านลุงเขาเด็ดจริงๆนะครับนี่